ก็จะมาเปิดวันนี้นะเป็น Situation Love Oracle Deck นะคะไพ่ใต้สำรับที่ได้นะคะเป็น Paradise นะ Happiness and Joy Playfulness Enjoy each other Honeymoon Phase นะคะก็น่าจะได้ไปฮันนีมูนหรือเที่ยวกันนะคะ อันนี้เป็นไพ่ใต้สำรับนะ มาดูสถานการณ์นะคะ Situation ของ Oracle นะคะใบแรกที่ได้นะ Coffee Cup นะคะ Meeting and Talking Savoring the moment building elevate building friendship นะคะ ก็จะมีการสร้างมิตรภาพนะอาจจะได้ไปนัดจิบกาแฟกันก่อนนะคะ แล้วก็เป็น Cupid Arrow นะคะเขาบอกว่า Have faith love is coming นะคะ Surprise invitation struck by love นะ ก็คือกามเทพกำลังแผลงศรนะคะ มีความรักกำลังจะมานะก็ไปมีไปจิบกาแฟก่อน แล้วมีกามเทพแผลงศรนะ Love call นะคะ มีการแสดงออกนะคะอาจจะเป็นข้อความความคิดถึงหรือว่าการพูดบอกรักนะคะ แล้วก็ engagement นะคือไปถึงแหวนหมั้นนะคนนี้นะคะ higher commitment eternity เป็น partnership union ด้วยนะคะ ก็จะได้ union กันนะคนนี้ไปถึงแหวนหมั้นนะคะ เป็น unconditional love นะคะ self love and wholeness นะคะ อันนี้เป็นรักไร้เงื่อนไขนะคะ มีความดึงดูดกันด้วยนะคะ ก็ให้รักตัวเองด้วยนะคะ Sunglasses นะคะ เป็นลักษณะของคนที่อยู่ระยะไกลนะเขาอาจจะเฝ้ามองดูเฝ้าส่องติดตามคุณอยู่นะ อาจจะทุกระยะเหมือน stalking ไปเลยนะ ก็ระวังด้วยนะ แล้วก็อันนี้ backstabbing นะ ก็คือ heartbreak and pain separation and loss deception and lie shocking attack นะคะ ก็มีเรื่องเจ็บปวดนะคะ สูญเสีย แล้วก็หัวใจแตกสลาย มีการแยกจาก มีการหลอกลวง มีการโกหกนะคะ ก็มี attack อะไรที่มันช็อกนะคะทำให้เกิดมีปัญหานิดนึงนะคะ เคยมีก็ได้นะ แล้วก็ poker face นะคะ เป็นการเล่นเกมนะคะ ไม่ได้แสดงความรู้สึก หรือว่าอะไรที่แท้จริงออกมา not showing hand gambling นะ มีการปกปิดซ่อนบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ทีนี้ Phoenix นะเขาบอกว่า new phase ให้เริ่มใหม่นะคะ ก็เรียกว่ามันเป็นวงอย่างนี้นะ ก็เป็นคนไกลได้นะคะ เพราะว่าส่องจากระยะไกลนะคะเป็นรักไร้เงื่อนไขไปถึงแหวนหมั้นนะคะเป็นช่วงที่กามเทพแผลงศรนะอาจจะได้ไปนัดเดทจิบกาแฟกันนะคะ ก็เริ่มเฟสใหม่นะแต่ยังไงไปถึง engagement นะคะ แล้วก็มี Paradise ด้วยนะคะ ก็คือไปถึงการฮันนีมูนนะคะ ก็จากหน้าไพ่รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ